วาวาอยู่นี่ หาวาวาเจอยัง อ่าเข้าไหมอ๋อไปไหนอะวาวาอยู่นี่ค่ะ ดูสิ ดูวาวาดิ แมวใช่ แมว โอ้ เอ้ยขอกินด้วยได้ไหมขนมปังน่ะ กินด้วยได้ไหมคะ
จะไม่ให้พี่ไอวาวาวาอยู่ไหน
ไอวานี่นะให้ให้พี่ไอวาอันหนึ่งครับขอบคุณครับ อืมขนมปัง อร่อยไหมคะ สวยเลยไหมคะ ไอ้คนสวยอร่อยไหมคะ
ไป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 
ไปไหนคะได้กินขนมปังแล้วจะไปไหนอีกคะ ให้พี่ฟ้ากินด้วยได้ไหมล่ะ ไม่ได้ <laughs> ทำไมขี้งกจังเลยล่ะลองตะบอก ไอ้บ้าให้พี่ฟ้ากินด้วยได้ไหม <laughs> ไม่ได้แล้วเหรอฮะ
อะไรนะ นิดนึงเป็นไง ไอ้วะเป็นไงนิดนิดนึง
ชื่ออะไรนะคนนี้ไม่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 ให้นั่งไม่ให้นั่งตะพี่ฟ้าไม่ให้นั่งตะพี่ฟ้าไปเลยไปเลย ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ให้นั่งตะ <laughs> ถูก บอกว่าไม่ให้หน้าตะไง ให้พี่ฟ้ากินขนมไปไหมล่ะพี่ฟ้าให้หน้าตะ โอเคไหม ยังไม่ได้ให้กินเลย